หญิงสาวได้เกิดใหม่ย้อนกลับมาถึงวันที่ต้องเลือกคู่หมั้น สิ่งแรกที่เธอทำก็คือปฏิเสธเพื่อนสมัยเด็กทั้งสามที่โตมาด้วยกันทันที เมื่อได้ยินดังนั้นพ่อแม่ก็ตกใจไม่น้อย
ทัศนาสามตัวนี้เล่นกับลูกมาตั้งแต่เด็ก ลูกลองเลือกดูก่อนนะ
แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือลูกสาวได้ย้อนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง
ฉัน ฉันกลับมาเกิดใหม่เหรอ
ชาติก่อน หญิงสาวเลือกแต่งงานกับคุณชายตระกูลฉัตรวีผู้โดดเด่นที่สุดในบรรดาสามคน แต่แล้วในคืนก่อนวันแต่งงาน เขากลับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ขณะพยายามปกป้องหญิงเจ้าเล่ห์ ต่อมาเธอจึงลดมาตรฐานลง เลือกแต่งงานกับคุณชายตระกูลชุลีกรแทน แต่ยังไม่ทันถึงวันแต่งงาน เขากลับพลัดตกหน้าผา เพียงเพราะอยากเด็ดดอกไม้ไปให้หญิงเจ้าเล่ห์ สุดท้ายอวัยวะภายในแหลกสลายทั้งหมด สิ้นใจตายในอ้อมกอดของหญิงเจ้าเล่ห์ อุตส่าห์แต่งงานกับคุณชายตระกูลรักสกุล ทั้งสองต่างคอยประคับประคองกันและกัน จนกระทั่งมาถึงวันที่เขาใกล้สิ้นใจ ใครจะคิดว่าคำสั่งเสียของเขากลับขอร้องหญิงสาวว่า หากมีชาติหน้า ขออย่าได้เลือกเขาเป็นคู่หมั้นอีกเลย เพราะเขาอยากจะคบกับหญิงเจ้าเล่ห์ หญิงสาวถึงตระหนักได้ว่าเพื่อนสมัยเด็กทั้งสามของตัวเอง ต่างก็รักแต่เพียงหญิงเจ้าเล่ห์เท่านั้น ในช่วงขณะนั้นหญิงสาวก็รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองช่างไร้สาระสิ้นดี สุดท้ายแม้แต่สวรรค์เองก็ทนไม่ไหว จึงให้หญิงสาวเกิดใหม่อีกครั้ง ย้อนกลับมายังวันที่พ่อแม่กำลังเลือกคู่หมั้นให้ คราวนี้เธอรีบปฏิเสธการแต่งกับพวกเขาอย่างไม่ลังเลเลยทันที กลับเป็นฝ่ายเสนอชื่อคู่หมั้นที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
ชีวิตนี้ของฉัน เคยแต่งงานทั้งหมดสามครั้ง ครั้งแรกแต่งงานกับซีระ เขาตายด้วยอุบัติเหตุ เพื่อช่วยเหลือจันทิมา